ครับ
ค่ะ
น้องโจ้นี่ โดยส่วนตัวน้องโจ้แล้วนี่เป็นคน ฝั่งธนโดยกำเนิดเลยไหมครับ
ฝั่งธนโดยกำเนิดเลยค่ะเกิดที่พรานนกเลยค่ะแล้วก็โตที่พรานนกเลย
แล้วที่มาที่ไปในการเปิดร้านโจ้พรานนกนี่โดยส่วนตัวทางน้องโจ้เองหรือที่บ้านเองเคยทำเกี่ยวเรื่องร้านอาหารมาก่อนไหมครับ
คือต้องบอกย้อนก่อนนะคะว่าโจ้เนี่ยเป็นคนชอบทำอาหารแล้วก็ทุกเช้าเนี่ยโจ้จะเป็นคนทำอาหารให้คุณพ่อคุณแม่ทาน จนรสชาติเนี่ย ถูกปากทุกคนในครอบครัวก็เลยมาประยุกต์ทำเป็นอาหารแช่แข็งขายเป็นอาหารออนไลน์ขายแล้วก็ไปเปิดร้านแล้วก็เจอ รู้สึกตอนนั้นจะเปิดร้านแล้วเป็นช่วง รอยต่อของเกี่ยวกับเนี่ยค่ะเศรษฐกิจก็เลยปิดตัวลงปิดตัวลงก็เลยตอนนี้ขายตามงานเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นอย่างเดียว ขายแต่กุ้งอบวุ้นเส้นก็คือจะดังมากขายที่ตลาดนัดดาราช่อง3ขายงานพระราม8แล้วก็จนมาขายออนไลน์พอมีเริ่มออนไลน์เข้ามาเราก็ขายออนไลน์อย่างเดียวเลยพอขายออนไลน์ปุ๊บตอนนี้เราได้ที่แล้วเราก็เลยมาเปิดเป็นร้านโจ้พรานนกนี่แหละ
อ๋อแสดงว่าที่มาที่ไปนี่คือเริ่มต้นจากที่ว่าเป็นคนที่ชอบทำอาหาร
เป็นคนชอบทำอาหารค่ะ
ให้กับทางครอบครัวแล้วก็ทางคุณพ่อคุณแม่
ใช่ค่ะ
แสดงว่าทางตัวน้องโจ้เองนี่ก็ชอบเกี่ยวกับเรื่องการทำอาหารตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ชอบมากรักในการทำอาหารมากเราก็เลยแบบ รู้สึกว่าทำแล้วมันมีความสุข โจ้ก็เลยเลือกที่จะเปิดร้านอาหารดีกว่า เปิดมาอีกครั้งหนึ่งคือความสุขของเราแล้วก็ความสุขของพ่อแม่เราด้วย
แสดงว่าก่อนหน้านี้ก็ต้องได้ผลกระทบพอสมควรในช่วงที่ว่าเกิดโรคระบาดโควิด -19
ค่ะ ใช่ใช่ได้รับค่ะเต็มๆเลย
แล้วทางน้องทางร้านของทางน้องโจ้เองนี่คือว่าได้มีมาตรการในการป้องกันโควิด -19
มีค่ะมีการตรวจสอบมีการควบคุมของทางเขตทางอำเภอเรียบร้อยหมดทุกอย่าง
มีการตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าร้านมีเจลล้างมือให้
มีค่ะมีค่ะมีเจลล้างมือให้เช็ดโต๊ะด้วยแอลกอฮอล์ทุกครั้ง
ก็คือปฏิบัติตาม
ตามกฎระเบียบของทางที่กระทรวงสาธารณสุขจัดไว้ให้
แล้วก็ทางหน่วยงานราชการตามกฎหมายทุกประการใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วโดยส่วนตัวน้องโจ้เองนะครับผม อยากจะเชิญชวนให้กับทางประชาชนท่านที่ผ่านมาในเขตบริเวณทาง ฝั่งธนหรือว่า บริเวณพรานนก
ค้าที่อยู่ฝั่งธนได้ลองมาชิมดูอาหารของร้านโจ้พรานนกโจ้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าทุกท่านที่ได้ทานอาหารของร้านโจ้พรานนกเนี่ย เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะคะคือรสชาติเนี้ยพ่อแม่โจ้ทานยังไงคือลูกค้าก็จะเหมือนคนในครอบครัวของโจ้อย่างนั้นเลยค่ะทุกคนจะได้ทานเหมือนกันหมด
ก็คือยืนยันว่าใส่ใจในรายละเอียดของอาหารเหมือนทำให้กับคนในครอบครัวเราทานเลยทีเดียว
รสชาติใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะทุกคนที่มาทานจะเหมือนคนในครอบครัวของโจ้หมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นรสชาติคุณภาพอาหาร การความสะอาดทุกอย่างก็คือจะเหมือนคนในครอบครัวของเราทานหมดค่ะ
วันนี้ทางหนังสือพิมพ์เหยี่ยวข่าวเราต้องขอขอบคุณน้องโจ้มากนะครับผม
ค่ะ
ก็ไม่ผิดหวังจริงๆนะครับผมที่ได้มาเจอน้องโจ้แล้วก็ได้แวะมาเยี่ยมเยียนที่ ร้านโจ้พรานนกนะครับผมก็ถือว่าเป็นร้าน
ค่ะ
อาหารดีน่านั่งในย่านฝั่งธนนะครับผมครับวันนี้ทางเหยี่ยวข่าวเราขอขอบคุณน้องโจ้มากครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ